พี่น้องครับ สวัสดีครับเด้อ กินข้าวนำกันครับ ลาบหมูครับ มื้อนี้ได้ลาบหมู ส้มผัก ข้าวเหนียว โอ้ ผักเครื่องเคียงเฮาก็แซ่บหลายอยู่ครับ มาเลยครับเด้อ มาครับ กินข้าวเด้อครับเด้อ อยู่ในห้องเก่าๆ เล็กๆ นะครับ บ่มีเวลา มีเวลาถ่ายกินยามนอนนะครับ ลาบหมูครับ
ลมหนาวพัด
ผักลาบหมูนะครับ
อีกหน
ใส่เบิ่งดู
หนาวกระมนหัวใจปวน ยามหนาวมาห่างน้อง เจ้าคงมองและคร่ำครวญ ลมหนาวจะหวนกลับไป ฟ้าเอ๋ยโปรดเห็น ฟ้าโปรดเป็นพยานให้
แนวกินหลายอยู่ครับ เวลาก็หน่อย
ยังไม่คลอน นิรันดรห่วงดวงใจ
ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ
จากโลกลาย